คุณผู้ชมคะตอนนี้ก็ได้มาอยู่ที่แปลงเกษตรผสมผสานนะคะของพี่เอฟนะคะก็คือพี่ธีรพงศ์ผู้ชิตานะคะซึ่งก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของสหกรณ์การเกษตร
ครับ ครับ ครับผม
หินแร่
บ้านหิแร่พัฒนาครับผมครับผม
บ้านหินแร่จำกัดนะคะพัฒนาจำกัดเพราะว่าในครั้งนี้นะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีจะให้พี่เอฟเนี่ยพูดถึงแปลงเกษตรผสมผสานตรงนี้ค่ะเดิมทีนี่ทำเป็นแปลงเกษตรอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
เดิมทีเป็นแปลงเกษตรแบบเชิงเดี่ยวๆเลยครับ
อืม ค่ะ
ทีนี้ พอผม ได้กลับมาจากทำงานที่ เมื่อก่อนทำงานอยู่ในเมืองเนาะ
อ๋อ
วันนี้ก็ลาออกมามาทำในพื้นที่ของ
ค่ะ
แม่บ้านของตัวเอง
ก็คือมีที่มีทางของตัวเองอยู่แล้วนะคะเมื่อก่อนก็ทำงานรับจ้างนะคะพี่เป็นอาชีพหลักตรงนั้นไป
มี ครับครับครับผม ครับครับ ครับผม
แล้วก็กลับมาพัฒนาพื้นที่ของตนเองเริ่มแรกทีเดียวนะพี่เอฟคะทำอะไรในพื้นที่ของตนเองคะ
เริ่มแรกก็ปลูกปาล์มน้ำมันครับ ปลูกปาล์มน้ำมันปลูกผัก
อ๋อ ค่ะ
ปลูกนี่แหละครับมะนาวพวกนี้แหละครับ
แต่ผลผลิตที่ได้มันไม่ได้ตลอดปีใช่ไหม
มันไม่ได้ตลอดปีครับมันไม่พอใช้จ่ายในครอบครัว
ค่ะ นี่ก็เป็นมะนาวที่ปลูก
ครับผมมะนาวของ
ปลูกในพื้นที่นี้พี่มีหลักในการทำเกษตร ผสมผสานยังไงบ้าง
หลักการทำสิ่งผสมผสานคือก็ปลูกทุกอย่าง
ค่ะ
ที่เราคิดว่าเราจะใช้ในชีวิตประจำวันเราจะกิน
ค่ะ อ่า
ได้แล้วก็เรากินทุกอย่างที่เราปลูกครับ
ด้านข้างนี้เป็นอะไรคะ
ด้านข้างนี้เป็นขี้เหล็กครับผมขี้เหล็กกับสวน
นี่ก็คือกินได้
ครับกินได้ครับสามารถเก็บไป
ปลูกของกินนะคะแล้วก็กินได้
แกง ต้มขายยังได้เลยครับ
อ๋อ
ตลาดเขารับกิโลละยี่สิบบาทครับถ้า
เป็นขี้เหล็กนะคะ
ครับผม
ขี้เหล็กชะอมมะละกอก็คือปลูกทุกอย่างที่กิน
ครับ ครับผม
นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นเกษตรผสมผสานที่เป็นหนึ่งในสมาชิกของสหกรณ์ที่บอกไป
ครับ
ถามพี่เอฟนะคะในพื้นที่เนี่ยเมื่อเมื่อเราเป็นสมาชิกสหกรณ์แล้วเนี่ยเราได้อะไรจากสหกรณ์บ้างคะ
สหกรณ์ได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนตลอดเลยครับ
อืม
เข้ามาแนะนำเราเข้ามาให้การดูแลเราว่า
ค่ะ
ไอ เรื่องการอบรมเรื่องการรู้ ทฤษฎีแล้วก็มีจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาความซ้อนเข้ามาสนับสนุนเรื่องปัจจัยการผลิต
ค่ะ
เรื่ององค์ความรู้ต่างๆ
อืม องค์ความรู้เรื่องน้ำเรื่องดินนะพืชพันธุ์ที่มาปลูกนี่ได้จาก
ครับผม พืช พืชพันธุ์ที่มาปลูกในพื้นที่แห่งนี้ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาความซ้อนครับ
ค่ะ
เกือบทุกอย่างเลยครับ
เกือบทุกอย่างเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ต้นมะนาว
อืมที่นี่ทำอะไรบ้างคะเนี่ยมีปลูกพืชผักแล้วเนี่ยเราเลี้ยงอะไรบ้างคะ
มีปลูกพืชผักแล้วก็มีประมง
ค่ะ
มีปศุสัตว์ครับปศุสัตว์ก็
อ๋อ
มีก็มีแพะ ซึ่งได้รับ
อ๋อนี่แพะ
ได้รับการ
ค่ะ
ได้รับการสนับสนุนมาจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน
ซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ทำเป็นเศรษฐกิจพอเพียงเกษตรที่ทฤษฎีใหม่อย่างคุ้มค่าเลยทีเดียวเนาะเพราะเราก็เดินผ่านนี้ก็จะเป็นช่วงแบบ
ครับผมครับ
บ่ายๆค่อนข้างเย็นก็ ก็ถือว่าร่มรื่นนะคะพี่เอฟค่ะแล้วก็มีในเรื่องของ
ครับผม
การเลี้ยงสัตว์
โซนนี้จะเป็นโซนนี้จะเป็นปศุสัตว์ครับผมโซนนี้จะเป็นกระบือโคโคครับโค
นะคะ อ๋อ กระบือโค
ครับผม
ก็เลี้ยงไว้ตรงนี้
เลี้ยงครับ
ก็คือไปอยู่ที่ทุ่งนาแล้วล่ะค่ะแล้วก็เฮ้ยมีม้าด้วยเหรอคะ
เลี้ยงแบบปล่อยครับ มีสองตัวครับผม
อ๋อนั่นแหละค่ะ
เพศเพศเมียสองตัวครับ
เป็นการเลี้ยงผสมผสานเขาอยู่กันได้
ครับอยู่ก็ได้ครับผม
นะวัวกับม้านะคะและทีนี้เนี่ยอันนี้ก็คือ
ครับ อันนี้เป็นฟางอัดครับผม
อ๋อ
เพื่อที่จะเอามาใช้ห่มดินตอน ฤดูแล้งครับ
อ๋อเรามีประโยชน์จากกองฟางกอง
ครับผม
ฟางอัดด้วยเพราะว่ามาห่มดินทำไมเราต้องห่มห่มดินโคนต้นไม้ด้วยคะ
ต้องอัดด้วย ห่มดิน ห่มเพื่อให้ความชื้นเขาอยู่กับต้นไม้ให้ได้นานๆครับ
ในช่วง
ในช่วง
ทุกช่วงไหมหรือว่าช่วงนี้
เฉพาะช่วงหน้าฤดูแล้งครับผม
เหรอช่วงหน้าฤดูแล้ง
ช่วงฤดูฝนฤดูอะไรแล้วก็ปกติให้อันนี้ปกติ
พื้นพื้นดินที่ห่มมันจะได้ชุ่มชื้นเนาะรักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นไม้นะคะไม่ให้แห้งแล้ง
ครับผมครับ อืม ก็หลังจากที่เหลือก็เอามาให้หมาวัว
นะคะแล้วก็วัว
นี่
นะคะได้ได้กินไปด้วย
ได้กินครับ
ค่ะที่บอกว่าเคยปลูกปาล์มนี่ใช่ไหม
ครับผมปั๊มน้ำมันอยู่ป่าทางนู้นครับ
อ๋อปาล์มน้ำมันแล้วก็ไปอยู่ป่านู้นก็คือ
ครับ
เป็นพื้นที่ปาล์มเก่า
ครับเป็นของเก่า
พื้นที่นี้ก็ปาล์ม
ครับ
ก็โค่นล้มไปหมดละนะปรับพื้นที่
ก็คือ ผมไม่ได้เป็นคนโค่นเองครับ
อ๋อ
เขาจะมีคนโค่นให้
<laughs> ก็มีการปรับพื้นที่นะคะโค่นปาล์มไป
ครับ ก็คือ คนที่เขามาโค่นก็คือช้างป่าครับเขามาโค่นให้
อ้าวพี่ใหญ่ที่เขาเรียกกัน
ครับผมเขามาโค่นให้เป็นหย่อมเป็นหย่อมครับ
นะคะ อ๋อนี่ นี่พื้นที่ของพี่เอฟนี่อยู่ติดกับ
ติด
แนวเขา
อุทยานแห่งชาติ อ่างฤาไนครับนะครับแนวครับครับครับผมห้าจังหวัดนะครับผมที่ที่
อ๋อ แนวนู้นเลยนะคะ
ที่เขาเรียก เขตป่ารอยต่อห้าจังหวัดนะครับครับ
อืมไม่อยากจะพูดถึงพี่ใหญ่เยอะนะในในพื้นที่นี้
<laughs> ครับผม
นี่ก็คือถือว่ามีผู้ช่วยมาโค่นให้
ครับ
นะคะก็เลยทำให้เราปรับพื้นที่ได้
ต้องปรับครับ
นะคะพอปรับแล้วนี่คุณผู้ชมจะเห็นว่ามีการปลูกเป็น
ผสมมาเลยครับมี
มีอะไรบ้างพี่เอฟช่วยบอกคุณผู้ชมหน่อย
กล้วยมีเพกาเตี้ยมีข่า
อ๋อ
มีตะไคร้มีผักติ้ว ครับข้างในนี้จะเป็นสวนผสม
อ๋อ
แบบ
ผสมผสานทำปุ๋ยเองด้วยไหมคะพี่
แบบ ครับผมปุ๋ยก็เป็นปุ๋ยหมักใช้เองครับเนี่ยครับ
ปุ๋ยหมักใช้เองทำเองเนาะได้จาก
ครับ ครับ ได้จากโคเอ่อมูล
คอก มูลของ
มูลโค
มูลโคมูล
มูลม้า
ห้า
แล้วก็มูลแพะครับ
อ๋อ
เพราะเดือนเดือนหนึ่งก็ได้ หลายกระสอบครับ
ค่ะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยสดเนาะที่มาใช้ในพื้นที่
ครับ ครับเป็นปุ๋ยสด ครับ
นะคะแล้วที่บอกว่าที่นี่นอกจากเลี้ยงที่เห็นเป็นโคกระบือวัวอะไรแล้วก็มาแล้วนี่ มีแพะด้วยเหรอคะ
มีครับผมได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนครับ
เขาเขาให้ทุกอย่างเลยเหรอคะที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาของหินซ้อน
เขา เขาสนับสนุนทุกอย่างเลยครับ สนับสนุนมาให้สาม
<laughs> อยากได้อะไรนี่เกษตรกรได้หมดเลย
ครับเริ่มต้นที่สามตัวครับ
ค่ะ
ครับนี่ครับมาก็มาขยายพันธุ์ขยายอะไร
อ๋อ
เชิญครับดูอันนี้ก็ออกผลผลิตเลยนะครับของศูนย์ครับนี่
อันนี้
มีลูกเล็กสามสามตัว
ที่ที่ทางศูนย์ให้มาออกผลผลิตแล้ว
นี่ครับนี่ลูกเล็กสามตัว
แพะน้อย
ครับแพะน้อย
อันนี้เราได้มาเป็นคู่ก่อน
ตัว เพศเมียสองตัวเพศผู้ตัวหนึ่งครับ
อ๋อ
ครับ
ได้เพศเมียมาสองเพศผู้หนึ่งตัวแล้วก็มาอยู่กันคอกนี้
ครับผม
แล้วออกลูกออกหลานมาได้เยอะขนาดนี้
กองลูกออกลานมาครับผม
แล้วเขากินอะไรคะแพะ
กินกระถินเป็นหลักครับผมกระถินหญ้าเนเปีย
ที่นี่ โอ้โหตกใจ <laughs> กระถิน
หญ้าเนเปียครับ
หญ้าเนเปีย
ครับ เป็นหลัก
อันนี้คือให้ให้กินแค่ตรงนี้คือเขาอยู่ได้
อยู่ได้ครับผม
บำรุงอะไรไปด้วยใช่ไหมคะ
ก็มียาถ่ายพยาธิทุกสี่เดือนครับแล้วก็ยาบำรุงแพะท้องแพะอะไร
อืมเราดู ใช่ อืมเราต้องดูเหมือนกับว่าเหมือนเลี้ยงสัตว์นะคะชนิดหนึ่งที่
ครับ ตอนนี้ก็ยังเหลืออ
มันน่ารักมาก
ที่จะทำแยก แยกตัวผู้ออก
ค่ะต้องขยายคอกแล้วเนาะเพราะ
ครับ ครับเพราะแพะเขาท้องแพะเขาท้องเราต้องแยกตัวผู้ออก
อยู่หลายตัวแล้วเนี่ย ค่ะ ลูกแพะน่ารักมาก
เพราะตัวผู้เขาอ่าครับ
มีหลายสี
เดี๋ยวเอาหัวอาหารมา
เด็กๆชอบมากเลยนะคะอย่างนี้
หว่านให้ดูปลานะ
อืม เขาก็มีกิน
ทางนี้ครับ
กินเป็นผักสด
ครับผมเป็นผักสด
นะคะ แล้วก็ยังมีเลี้ยงหัวอาหารด้วยเหรอ
หัวอาหารนี่ผมไม่ยังไม่ได้อันนี้ครับ ยังไม่ได้เลี้ยงคือเต็มที่ก็มีผักเอ่อข้าวโพดครับผม
อืม อ๋อ
ข้าวโพดเป็นอาหารที่เขาชอบมาก
ยากไหมคะเลี้ยงยากไหม
ตัวนี้แพะตัวนี้เลี้ยงไม่ยากครับ
แล้วเราได้มาศึกษาถึงการเลี้ยงแพะเลี้ยงสัตว์อะไรบ้างไหมคะพี่จาก
ตอนนี้เริ่มต้นเริ่มต้นได้มาก็ได้ไปอบรมกับทางศูนย์ศึกษาและพัฒนาการสอนนะครับ
ที่เราเรียนรู้เนี่ย เขาให้
เขาให้อบรม
ให้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเขาก็ต้องมาอบรมให้พี่เอฟด้วย
ครับเรื่องการฉีด วัคซีนเรื่องการฉีดยาถ่ายพยาธิอะไร
อื
หน่วยงานบริษัทเขาก็มาแนะนำให้ครับ
ม ค่ะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ทำให้เราอยู่ในพื้นที่ได้อย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็มีความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะ
ครับ
ทราบมาว่าจะผันตัวเองเป็น เป็นพื้นที่ของ อะไรนะคะ ศูนย์การเรียนรู้
ศูนย์ การเรียนรู้เกษตรกรรมยั่งยืนครับ
อ่า ค่ะอันนี้ยัง
ป่าไม้ห้าระดับ
ยังต้องพัฒนาไปในเรื่องของการทำป่าไม้ห้าระดับอีกใช่ไหมคะ
ยังอีก ครับอีกระดับหนึ่งครับผม
อีกหน่อยก็มาเรียนรู้กันได้ที่นี่
อีก สอง สองปีน่าจะประสบผลสำเร็จวางแผนไว้ครับวางแผนไว้
เนาะ ก็เร็วๆนี้ นะคะ ก็เป็นศูนย์เรียนรู้ได้เพราะว่านี่ก็มีครบวงจรแล้วแหละแค่ว่าป่าที่พี่บอกห้าระดับเนาะจะต้องทำยังไงให้ยั่งยืนในพื้นที่ของตนเองอีกด้วยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
คุณผู้ชมนอกจากแพะที่เราได้ไปชมกันแล้วนะคะ ถือว่าเป็นการผสมผสานนะคะในพื้นที่ของพี่เอฟนะคะและที่นี่ค่ะ นอกจากนี้ยังมีอันนี้ด้วยอันนี้อะไรคะพี่เอฟ
อันนี้งานเลี้ยงหนูพุกครับผม
อ๋อเป็นโครงการที่
ครับเป็นโครงการพัฒนาสุธากทานุรักษ์ในเขตพื้นที่ป่ารอยต่อห้าจังหวัด
อื ม ค่ะ เพราะว่าอยู่ในพื้นที่เขตป่ารอยต่อเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์หนูพุกให้คุณผู้ชม
ครับผม ครับ ครับผม อ่านี่ครับ
ได้ดูนิดนึงว่าเราเลี้ยงแบบไหนคะ เราเลี้ยงในใน
นี่ครับ วงบ่อซีเมนต์ครับผม
บ่อซีเมนต์ได้ใช่ไหมคะ
ครับผมเลี้ยงได้เปลี่ยนน้ำทุกวัน
อืม
แล้วเขาจะออกลูกแล้วครับลูกเขาจะแอบอยู่ในรังนะครับผม
อ๋อนี่ก็คือมีแค่
พ่อแม่พันธุ์
พ่อแม่พันธุ์
ครับส่วนลูกเขาเราก็จะเอามาแยกอีกทีหนึ่งแล้วก็ขายเป็นหนูเนื้อครับผม
อืมเขาเขากินอะไรคะเลี้ยงด้วยอะไร
กินอาหารพื้นบ้านครับหญ้าเนเปียหญ้าหวานมันสำปะหลังข้าวเปลือก
การเลี้ยงนี่มันนานไหมคะกว่าจะได้
สองเดือนก็ออกผลผลิตแล้วครับ เพียงแต่ว่าเราก็ต้องเอาแยกลูกเข้ามา
อืม ค่ะ
มาเลี้ยงเพื่อเพื่อที่จะ
ก็มีวิธีการเลี้ยงนะคะก็คือเป็นการเลี้ยงผสมผสานในพื้นที่นะคะที่มีหลากหลายแล้วก็มีผู้ให้กำลังใจ
ครับ
หลายคนเลยทีเดียวเพราะว่าถือว่าเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับตัวเองนะคะเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่อยู่อย่างพอเพียง
ครับ ครับผม
แต่มีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง
ครับ
นะคะทำให้เราอยู่ในพื้นที่นี้ได้เพราะว่าการทำเกษตร แบบพอเพียงหรือว่าเกษตรอินทรีย์อย่างของพี่เอฟเนี่ยมันมันยากง่ายกับตัวเองไหม
ครับ ก็
ณปัจจุบันนี้มันคงไม่ยากแล้วมั้ง
การทำเกษตรไม่ยากนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ใจครับใจอย่างเดียวครับ
อ๋อ
ใจต้องรักการทำเกษตรครับต้องมั่งนะอดทน
ค่ะ ก็ต้องมานะอดทนแล้วก็ใจรักนะคะเพราะว่าปลูกหลายอย่างเราต้องดูแลกันอยู่ทุกวันอย่างต่อเนื่อง
ครับ ใจรักครับ ครับ ทุกวัน
อันนั้นก็เป็นบ่อปลาดุกเนาะ
บ่อปลาดุกครับ
ค่ะแล้วก็บอกว่ามีได้พันกบมา
ครับพันกบได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานของประมง
อืม
ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
ค่ะไปดูปลาดุกกันค่ะ
ครับ ปลาดุกนี้ก็หน่วยงานประมงครับ
อืม
ของ ศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อน
อ๋อ
แจก
เลี้ยงธรรมชาติเลยเนาะพี่เอฟ
ครับผมแบบธรรมชาติครับ เป็นปลาดุกรุ่นที่ หน่วยงานประมง แรกๆอะ ปลานิลตัวใหญ่ครับผม ปลาตะเพียนปลาดุกปลาดุกนาตัวนี้ปลาดุกนา
เดี๋ยวเราไปดูกบกันนะคะที่ว่าเลี้ยงไว้นะคะ
ครับผม ครับ
เอ๊ะแต่เห็นบริเวณโดยรอบนี่มีมีปลูกหลายหลายอย่าง อันนี้ต้นต้นอะไรคะพี่เอฟ
อันนี้ อันนี้เป็นต้นพันธุ์ของหญ้าหวานอิสราเอลครับ เป็นหญ้าอาหารสัตว์ครับผม
อ๋อ อันนี้ก็คือปลูกเลี้ยงได้เผื่อไว้ให้กับ
เลี้ยงได้ ครับทั้ง หนูทั้งแพะทั้งม้าทั้งวัวครับที่ผมเลี้ยงไว้
อ๋อ อันนี้ดีใช่ไหมคะหญ้าที่ปลูกตรงนี้เป็นหญ้าหวานพันธุ์อิสราเอล
ครับดี ครับ ครับผม
ก็ปลูกไว้ปลูก
เป็นแปลงแปลงพันธุ์เพื่อที่จะเอาไปขยายพันธุ์ต่อครับในฤดูฝนต่อไปครับผม
อืมแต่ อ๋อแต่ขึ้นง่ายเนาะแล้วก็มีประโยชน์กับสัตว์ด้วยที่เราเลี้ยงนะคะ
ครับขึ้นง่าย ครับ ครับผม
ก็ถือว่าเป็นการลดค่าใช้จ่ายไปนะเทียบในเรื่องของอาหาร
ลดครับ ลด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 ต้นทุนอาหาร
ค่ะ ลดต้นทุน ที่บอกไว้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ที่เลี้ยงเป็นกบ
เป็น
อยู่ในกระชังเหรอ
ครับเป็นกบเป็นกระชังน้ำครับผม
แล้วเขาอยู่กันได้เหรอ
อยู่ได้ครับจะเป็นการใช้ การเกื้อกูลกัน
อ๋อ
เลี้ยงได้
อันนี้เลี้ยงนานยังคะอายุของกบที่พี่เอฟ
อันนี้เพิ่งลงชุดที่สองครับผมชุดแรกครับผมขายนู่นนะชุดแรกเลี้ยงอยู่กระชังใหญ่นะครับอันนี้ชุดที่สองเพิ่งลงสองพันตัวครับ
อืม ก็คือเลี้ยงก็ใช้เหมือนกับว่าเราได้ผลผลิตออกไว
ครับ
นะกับการเลี้ยงกบ
ปลาดุกเขาจะมีอยู่นี้ก็มีด้วยเลยครับปลาดุกเขาจะกินอุจจาระของกบ
อืม
เราจะเอาน้ำจาก
ก็คือปลาดุกกินมูลของกบ
ครับ
นะคะแล้วก็เลี้ยงกันไปตามวงจรชีวิตของเขา
แล้วก็เอาน้ำของขี้กบขี้ปลาไปรดผัก
อ๋อ
ส่วนถ้าน้ำนี้แห้งแล้วผมก็จะต้องเอาน้ำจากบ่อใหญ่มาเติมด้วยการสูบน้ำมาใส่เป็นการ
ค่ะ อืม
ปรับน้ำให้สะอาดครับ
อ่า ค่ะนั่นก็ต้องเป็นการดูแลเนาะในเรื่องของการเลี้ยงกบแล้วก็เลี้ยงพวกปลาพวกอะไรไปแต่ที่นี้เนี่ยกว่าจะได้มาเป็นพันธุ์สัตว์น้ำสัตว์เลี้ยงตรงนี้นะคะก็ถือว่าได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีเนาะ
ครับ ครับ
จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริซึ่งจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราจะไป นะคะให้คุณผู้ชมได้รับทราบถึงการให้ความรู้รวมถึงผู้ที่ทำในเรื่องของเกษตรนะที่เป็นสมาชิกสหกรณ์นี้ด้วยค่ะติดตามชมกันค่ะ
ครับทางศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและก็นำหลักองค์ความรู้ในด้านต่างๆซึ่งภายในศูนย์ศึกษาก็จะมี งาน หน่วยงานต่างๆนะครับที่ทำในเรื่องของการเกษตรได้นำองค์ความรู้ตรงนี้มาถ่ายทอดให้กับเกษตรกรในพื้นที่ รวมถึงเรามีปัจจัยการผลิตมาแจกจ่ายให้กับเกษตรกรเพื่อเป็นการนำร่องในการทำเกษตรครับ แล้วก็จากการ ลงพื้นที่ ติดตามผลสำเร็จนะครับในส่วนที่เกษตรกรรับปัจจัยการผลิตของเราไปก็ เห็นผลที่ประจักษ์แล้วว่าเกษตรกรสามารถอยู่ได้ด้วยตนเองสามารถพึ่งพาตนเองได้และคาดว่าในอนาคตเกษตรกรจะสามารถอยู่ได้อย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนต่อไปครับ
ชื่ออมรีจันอินค่ะ เป็นสมาชิกสหกรณ์ ได้รับการช่วยเหลือในการเลี้ยงกบ แล้วก็ เลี้ยงปลา แล้วก็พืชผักเลี้ยงแพะ ค่ะได้รับแพะจากศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อนค่ะอันเนื่องมาจากพระราชดำริก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะคะที่มาช่วยเหลือ ก็คิดว่าจะต่อยอดในการเพาะเลี้ยงลูกกบ ให้ได้เพื่อที่จะเลี้ยงต่อๆไป ทุกวันนี้ก็ทำตามศาสตร์พระราชานะคะ เลี้ยงปลาเลี้ยงกบปลูกผัก เพื่อที่จะเป็นอาหาร แล้วก็เหลือเหลือกินเราก็ขาย เพื่อที่จะให้มีรายได้ มาช่วยเสริม ภายในครอบครัวนะคะ
ผมผมชื่อทิพย์คุชิตา อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบสอง หมู่ ยี่สิบ ตำบลท่ากระดาน อำเภอสนามชัยเขต ผม ทุกวันนี้ผมทำเกษตรแปลงรวม ในหมู่บ้าน หนองกระทิง ซึ่งมีแปลงรวมทั้งหมด สิบเจ็ด ไร่ และมีสมาชิก ที่เป็นสมาชิกทำเกษตรแปลงรวมนี้ สามสิบห้า รายด้วยกัน มันดีตรงที่ว่า คือ เราสามารถที่จะทำมาหากินโดย การทำผัก สวนครัวให้ปลอดสารพิษ เรากินในครอบครัวตัวเอง เหลือจากนั้นเราก็ขาย พอเป็นเงินทองมาจุนเจือในครอบครัวของแต่ละคนแต่ละสมาชิก ส่วนมาก คนที่มาทำในแปลงนี้ได้รับการสนับสนุนจาก ศูนย์การศึกษาเขาหินซ้อน และก็เกษตรอำเภอและเกษตรจังหวัดมาช่วยสนับสนุนในด้านพันธุ์ผักหรือว่าพันธุ์พืชต่างๆ ผมมั่นใจในการที่ได้รับการช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆ ให้ความช่วยเหลือและรับความมั่นใจ คือ ประชาชนชาวบ้านจะได้อยู่อย่าง ดีมีความสุขต่อไป
ผมนายพรชัยหานศรีหมอดินหมู่บ้านและเป็นเกษตรอินทรีย์ พี จี เอส นะครับ ตอนนี้ผมทำเกษตรแบบ เป็นองค์รวมนะครับปลูกอยู่ปลูกกินปลูกใช้ สร้างความรายได้แก่ตนเองและชุมชน ตอนนี้ผมอยู่แบบ เศรษฐกิจพอเพียงตามศาสตร์พระราชานะครับ ถามว่าผมอยู่ได้ไหมครับอยู่ได้ครับถ้าทำจริงทำจังเราจะอยู่ได้แบบ เกษตรอินทรีย์ที่ถูกต้องและมาตรฐาน ตอนนี้ผมได้รับการสนับสนุนจาก ศูนย์พัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ แล้วถามว่าอยู่ได้แบบยั่งยืนไหมครับอยู่ได้ครับ เพราะตอนนี้ผมมีตลาดที่ โรงพยาบาลอยู่แล้ว แล้วก็มีที่ช็อปปตท.ครับ ขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุน ทางเบื้องต้นนะครับ กลุ่มผมอยู่ได้ครับและอยู่ได้แบบยั่งยืนขอบคุณครับ
ชื่อนางสาวจันสุดามนาศักดิ์ค่ะ ตอนนี้ทำอาชีพเลี้ยงกบค่ะ ได้รับความรู้มาจาก ศูนย์เขาหินซ้อนค่ะ มาให้ความรู้ ในการเลี้ยงกบค่ะ ครั้งแรก ครั้งแรกเลย สหกรณ์หินแร่ ให้ให้พันกบมา ก็เลยเลี้ยง พอเลี้ยงแล้วมีกำไรค่ะ ได้กำไร ตอนนี้ก็เลย เริ่มเพาะพันธุ์เองแล้วค่ะ ตอนนี้เลี้ยงอยู่เพาะพันธุ์ได้อยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าตัวค่ะ พอเลี้ยงได้ระยะ ขายก็ขายให้กับสหกรณ์หินแร่ค่ะ เลี้ยงกบก็คือได้อยู่บ้านตัวเอง อยู่ในที่ดินของตัวเอง ก็ได้ดูแลลูกด้วยค่ะ ก็เลยอยาก ให้หน่วยงานเข้ามา ช่วยจะได้แบบ มีอาชีพที่ยั่งยืนค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันต่อกับพี่เอฟนะคะเพราะว่าพื้นที่แห่งนี้ถือว่าพี่เอฟเขาดูแลเป็นอย่างดีนะคะแล้วก็สามารถที่จะพัฒนาฝีมือตัวเองนะคะให้ก้าวต่อไปนะคะในการทำ ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงหรือว่าเป็นเกษตรอย่างยั่งยืนนะคะของพื้นที่แต่ทราบมาว่าที่นี่เป็นเขตป่ารอยต่อห้าจังหวัด มีช้างป่าลงมาในพื้นที่พี่เอฟบ้างไหมคะ
มีมาเป็นระยะระยะครับ
โอ้ เราเราดูแลเราอยู่กันยังไงอะคะ
เราก็ต้องเขาลงมาแสดงว่าเขาต้องการหาอาหาร
ค่ะ
เราก็ต้องปลูกพืชที่เป็นอาหารที่เขาชอบที่สุด
อืม อืม
เพื่อที่จะให้เขาเป็นตัวเลือกไม่ให้เขามามาทำลายปั๊มน้ำมันของผม
อ่า
ในเขตพื้นที่ที่อยู่ติดกับริมคลอง
ค่ะ
ผมก็จะปลูกกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยทุกอย่าง
ปลูกอยู่ริม
แซมไว้ครับ
ริมคลองทางนู้น
ครับแล้วก็แซมในป่าสวนป่าของเราด้วย เคยมีประสบการณ์
อ๋อ
เขาลงมาวันนั้นเขาก็มาทำลายเฉพาะ
ค่ะ
ของที่เขาชอบคือกล้วย ปาล์มผมก็รอดครับจนถึงทุกวันนี้ครับก็อยู่ได้ครับ
อ๋อ คือเรารู้แล้วแหละว่าถ้าปลูกอาหารให้กับช้างป่าที่ลงมาในเขตพื้นที่รอยต่อห้าจังหวัดเนี่ยเมื่อเขาอิ่มเนี่ยเขาจะไม่มารบกวนพื้นที่ของเราใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับเขาไม่ใช่ของกินเขาก็
อืม
กินอิ่มเขาก็ไป
ค่ะ
ครับไม่มีอะไรครับ
ก็ถือว่าแบ่งปันกันไปเนาะพี่เอฟอาจจะ
อยู่ได้ครับ
ปลูกเพิ่มหน่อยนะคะให้กับ
ครับต้องปลูกทุกปีครับผม
ให้กับ พี่ช้างช้างที่อยู่ในป่านะคะแล้วก็สามารถที่จะอยู่ได้ในพื้นที่โดยไม่ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรของเราเสียหาย
ครับ ครับผม
นั่นก็เป็นการอยู่ร่วมกันของพี่เอฟนะในพื้นที่กับช้างป่าที่ลงมาในพื้นที่เขตรอยต่อห้าจังหวัด
ครับผมอืม
และทีนี้ว่าการทำเกษตรแบบนี้ค่ะที่ที่ตั้งใจทำมานะคะแล้วก็อยู่ในกลุ่มของสหกรณ์ด้วยนะคะ
ครับผม
มีผลดีกับพี่อย่างไรบ้างในมุมมองพี่เราได้รับสิ่งดีๆอะไรกลับคืนมาสู่ตัวเราบ้างอะคะ
การทำเกษตรแบบนี้นะครับ สามารถทำให้เราพึ่งพาตัวเองได้ ครับ อยู่แบบยั่งยืนเลยครับผม ไปทำงานโรงงานแก่ตัวมาก็
อืม
ก็ต้องเกษียณต้องอะไรแต่นี่เป็นของเราหมดเลยครับส่งต่อให้ลูกให้หลานได้ตลอดเลยครับ
ค่ะเพราะพื้นที่อย่างนี้ก็จะมีหลายอย่างค่ะคุณผู้ชมคะอย่างที่พาคุณผู้ชมได้นำชมไปนะคะก็จะมีในการเลี้ยงสัตว์นะคะในการเลี้ยงปลาเลี้ยงพืชอาหารสัตว์แล้วก็มีผลผลิตทางการเกษตรด้วยนี่ก็ถือว่าเป็นการที่ได้ความรู้ความเข้าใจมาจากหน่วยงานภาครัฐเนาะเข้ามาส่งเสริมนะคะ
ครับ ครับก็มาสนับสนุนตลอดเลยครับผม
ให้กับพี่เอฟแล้วก็คนในพื้นที่นะคะได้มีตัวอย่างได้มีความรู้ที่ดีที่เราจะอยู่ในพื้นที่ของเราได้อย่างยั่งยืนนะคะแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับผลผลิตของเราด้วยนะคะว่าเป็นของที่มีคุณภาพนะคะเพราะฉะนั้นค่ะในพื้นที่นี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกระดับหนึ่งนะคะของอาชีพของพี่เอฟนะคะแล้วก็คนในพื้นที่เพราะว่าอย่างน้อยเราก็พึ่งพาตัวเองได้นะคะแล้วก็อยู่อย่างพื้นที่ของตัวเองได้อย่างมีความสุข
ครับผม
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เอฟมากนะคะพี่ธีรพงศ์นะคะที่มาพูดคุยกันนะคะแล้วก็นำชมในพื้นที่มีกี่ไร่นะคะ
ครับ ครับผม ตัวนี้มีอยู่ยี่สิบเจ็ดไร่ครับผม
ยี่สิบเจ็ดไร่ถึงแม้จะไม่ทั่วแต่เรารู้ละว่าต้องทำอย่างไรให้อยู่อย่างยั่งยืนนะคะวันนี้ขอบคุณพี่เอฟค่ะ
ครับผมครับครับสวัสดีครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ได้นำเรื่องราวดีๆนะคะจากภาครัฐสู่ให้กับชุมชนนะคะแล้วก็ให้มีอาชีพอย่างยั่งยืนนะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีแบบนี้ค่ะเราก็สามารถอยู่ในพื้นที่เราได้วันนี้นะคะหมดเวลาของรายการแล้วค่ะลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับผู้ร่วมรายการกันก่อนนะคะสวัสดีค่ะ